สวัสดีครับ พบกับมือพิณฮ้างๆอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการตั้งสายพิณ อ่า ปกติแล้วเราก็ตั้งสายเป็นมีลามีนะครับ แล้วก็ก็สิสามารถเล่น อ่า สำเนียงของพิณนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งสายพิณแบบมีลามีธรรมดานะครับ แต่ว่าบัดนี้ หลายคนถามเข้ามาว่าตั้งให้มันเป็นสำเนียงกีตาร์สิจั่งใดนะครับ ก็คือการตั้งให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือหลักการก็คือหมุนสายที่สองขึ้นนะครับ มันสิเป็นแบบนี้ มี ที มี นะครับ มี ที มี มี เสียงสายแรกเป็นเสียงมี สายสองเป็นเสียงที สายสามเป็นเสียงอี มี นะครับ ถ้าเอิ้นตามคอร์ดเขาก็สิเอิ้นว่าคอร์ด E minor นะครับ ก็สิสามารถเล่น เอ่อ ออกสำเนียงกีตาร์นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ คีย์ E minor ถ้าเราสิเล่นคีย์อื่น เช่นคีย์ G minor นะครับ เราก็ใช้หลักการทาบเอานะครับ แต่ว่าในพิณนี่สิบ่ บ่สามารถเล่นครบทุกคีย์ได้นะครับ เพราะว่าติดที่ขันมันบ่ครบนะครับ บ่คือกีตาร์นะครับ อันนี้คีย์ A minor นะครับ นะครับ อันนี้ก็ ปกติแล้ว อ่า อ่า สิใช้เล่นนำพิณสี่สายนะครับ ก็สิ การตั้งสายแบบนี้ก็สิเฮ็ดให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ การตั้งสายแบบนี้เหมาะสำหรับพิณสี่สายนะครับ สี่สายขั้นเต็มก็สิดีนะครับ แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนคีย์ก็อาจสิใช้คาโปคาบเอานะครับ ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ